เห็นเพิ่นปลูกผักหลายพี่น้องสิพามาชมเพิ่นปลูกผักพี่น้องโอ้มีฮอดบักเขีย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอถ่ายทำสวนหน่อยเด้อครับคืองามแท้
ไปเลย
<laughs> กันขอพี่คือจังปลูกได้งามแท้สันดอกปลูกได้ดีแท้จัดสวนได้ดีแท้ โอ้ อันนี้บักพริกเนาะ พริก เพิ่นจัดสวนได้งามๆพี่น้องอยู่กรุงเทพ อันนี้ที่พี่บ่หรือ
อ๋อที่หลวงครับ
โอ้ที่หลวงเนาะ
ใช่ครับ
ก็ปลูกกินซื่อบ่
ปลูกกินครับ
โอ้อันนี้บักทั่วพี่น้องคนนี่บักทั่ว ครับ อันนี้บักเขียเปาะ โอ้ดีครับดินงามนี่ งามเราปลูกปลอดสารพิษดินบ่นี่ ปลอดสารพิษ เดี๋ยวขอชมหน่อยเด้อ
ครับได้ครับ
โอ้นี่บักทั่วแปบครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ทั่วแปบพอเด่นก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะไปบ้าน โอ้ตัวแปบเพิ่นเฮ็ดข้างๆดีได้นี่ครับ โอ้ผักสดๆเลยพี่น้องบ่ต้องซื้อกินอยู่ในกรุงเทพแพงขนาดนี้ครับ ของในกรุงเทพ อันนี้ต้นกล้วย โอ้กล้วยพันธุ์หยังนี่เฮ้ยพี่ อัน ขอถามแน่กล้วยพันธุ์หยัง
เลยนะครับ
กล้วยพันธุ์หยัง
อ๋อกล้วยน้ำว้าก็กล้วยหอม
กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมโอ้
ครับ
กล้วยงามนะวะ เพิ่นบ่ขายหน่อบ่เหรอ ขายหน่อบ่
ขาย
ขายหน่อมันไหม
บอกไม่ได้ขายก็เก็บไว้นี่แหละ
วะ
ใครอยากได้ก็ขอแล้วก็ให้อยู่
โอ้ ผมอยากได้ไปปลูกบ้านอยู่ พี่น้องชมกล้วยเพิ่นก่อน โอ้กล้วยเพิ่นก็งามปลูก อันนี้เพิ่นเพาะพริกครับนี่ เพาะพริก ครับชมมันก็นั่นเพิ่นปลูกอยู่ข้างทางด่วนไหมครับ นี่ก็ผักบุ้ง ผักบุ้ง อันนี้อัน กินกับก๋วยเตี๋ยวมันตัวนี้ยังกว่าผมก็ จำบ่ได้ เพิ่นปลูกปลอดสารพิษด้วยครับเดี๋ยวห้อยแมงจ่ออยู่ ทั้งนั้นกับบักน้ำต้น ถ้าพุ่นก็มันเคี่ยผักไส้ว่ะผมว่า ครับพี่น้องผักไส้ ผักไส้นี่แซ่บด้วยครับ ผักไส้ผักไส้ขี้นกไส้อ้อมหนูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คักเลยนี่เพิ่นเฮ็ดหาเพิ่นเฮ็ดข้างให้มันอย่างดีเลยครับ เฮ็ดข้างให้พร้อม อันนี้ก็ปลูกตะไคร้ อันนี้ก็ปลูกตะไคร้เนาะ อันนี้มันเขี้ยหยังเพิ่นวะเนี่ยเขี้ยบวบบ่ได้บ่ โอ้เพิ่นปลูกกันนั่น ครับ โอ้เพิ่นมีไดน้ำพร้อม เพิ่นสูบน้ำมาจากคลองนี่สงสัย นี่ครับไดน้ำเพิ่น สงสัยเพิ่นสูบน้ำมาจากนี่เนาะ จากในคลอง ดีเลยครับนี่สบายเลย โอ้มะพร้าวก็มีครับต้นกล้วย มีที่ไหนๆนี่ครับอยู่นี่ปลูกกิน ก็ดีดี เนี่ยเพิ่นเอา ใบไม้มานี่มาเฮ็ดปุ๋ยมันพี่น้องมันเปียลงนี่ก็เป็นปุ๋ยให้อาหารกินเนาะ ครับ บักเขียอันนี้บักเขียเปาะพี่น้อง ครับนี่บักเขียเปาะ โอ้ นี่ครับเห็นหมากบ่แซ่บเลยครับนี่กินสดๆเพราะว่าเฮาบ่ได้อันนั่นเนาะ เฮาบ่ได้อันนั่น บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังสินะครับถ้ากล้วยงามๆนี่ครับแต่ว่าท่านได้เป็นเขี้ยอยู่ เพิ่นจงอันนี้ไว้หลายโพด จงนอนไว้หลาย ครับ กล้วยอากาศร่มรื่นดีขนาดพี่น้อง ครับ ไปพี่น้องบัดนี้อันนี้มันอันนั้นผักอีเลิศครับเพิ่นปลูกใส่กระถางแบบนี้ครับผักอีเลิศ เพิ่นปลูกใส่ยางรถครับอยากได้ยางรถพอเด่นเมียบ้านพ่อเด่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละยายจันล่า ให้คุณยายเพิ่นรักษาก็แบบนี้แหละเป็นระเบียบดีครับเนี่ย พี่เพิ่นหดอยู่ครับ โอ้ดีดีปลอดสารพิษด้วยครับก็ ขอขอบบุญขอบคุณพี่หลายๆเด้อครับที่ให้ท้ายถ้ำนะครับต้นไม้ก็เป็นอันนั้นสลายเด้อครับ งามครับ ต้นไม้เพิ่น